Today we are back for another reaction video from Thailand. Uh, if you watch my recent videos, uh, thank you. Uh, thank you for watching my reactions uh, to Thailand. So this is, I thought this was a pretty good one to react to. This is about, again, the Thailand, the Thai costumes. And this is, from what I got from the title and translating it to English, it's about like a queen uh, in Thailand. It says here, Um, a Royal Highness Princess, okay. So yeah, I thought this one was pretty interesting because it looked like these older, yeah, older photos, and yeah, it, it looked really interesting to me. So yeah, we're gonna we're gonna watch through it, and yeah, hopefully you like this one, and keep leaving me comments uh, of videos, which ones to react to. And yeah, these ones which the commentary, uh, talking is all in Thai. Uh, normally my video gets recognized as that, as the main language and not English, what I speak from Australia. And so I can't translate the in the captions uh, because YouTube recognizes the video not as English because they're talking the most. So with a bit of luck, maybe they can pick up me talking now and yeah, have English as the main language. It's hard to predict, but let's see what the video is about.
ซึ่งสมเด็จพระพันปีหลวงได้มีพระราชสวนีว่า
Mm.
ข้าพเจ้าได้ขอให้หม่อมหลวงมณีรัตน์บุญนาคไปพบกับอาจารย์ผู้ใหญ่ให้ช่วยกันค้นคว้าเครื่องแต่งกายแบบไทยสมัยต่างๆมาดูกัน
Okay.
แล้วให้อุไรลืออำรุงซึ่งเป็นช่างตัดเสื้อที่ตัดให้ข้าพเจ้ามานานปี
Oh.
ช่วยเลือกแบบต่างๆที่ได้มาครั้งนั้น มาผสมประเสกัน จนเกิดมีแบบเสื้อชุดไทยขึ้นหลายชุด ถ้าชอบเรื่องราวที่มีสาระหาฟังยาก เพราะประวัติศาสตร์คือความรู้ ช่อง kana lab สวัสดีครับ เนื่องในโอกาสมหามงคล ครบรอบวันเฉลิม พระชนมพรรษา
And see, I do like this. I, I like seeing the history, and you can tell this is older. Yeah, this is like back, back in the day uh, with the black and white, in the black and white. But I, yeah, I like that. I like learning about this stuff.
สวัสดีครับ เนื่อง ใน
Like, like that says
ยากเพราะประวัติศาสตร์คือความ รู้
on this channel, history is knowledge. Yeah, I like learning about it, and Thailand is really intriguing me. Uh, makes me interested.
ช่อง kana lab สวัสดีครับ เนื่องในโอกาสมหามงคล
Hmm.
ครบรอบวันเฉลิมพระชนมพรรษา
I love these older photos.
ในวันที่ สิบสอง สิงหาคมของทุกปี ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์
Mm, okay.
พระบรมราชินีนาถ พระบรม ราชชนนีพันปีหลวง
August twelfth.
เพื่อเป็นการร่วมเฉลิมพระเกียรติ และเพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
Mm.
วันนี้จึงจะขอนำเสนอเรื่องราวของที่มาแปดชุดไทยพระราชนิยม จากพระราชสวนีในสมเด็จพระพันปีหลวง
Oh, wow.
ซึ่งก่อนอื่นคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นหลักฐานว่าชุดไทยที่สวยงามเป็นเอกลักษณ์ เป็นของคนไทยคิดค้นประดิษฐ์ขึ้นเองโดยสมบูรณ์
Yeah, they're unique.
ผู้เป็นต้นคิดคนนั้นคือสมเด็จพระพันปีหลวง
Mm,
โดยมีการใช้หลักฐานภาพถ่าย บันทึกพงศาวดารต่างๆของไทยในอดีต
Wow.
ค้นคว้าอย่างหนัก เพื่อใช้มาเป็นวัตถุดิบพื้นฐาน แล้วใส่เอกลักษณ์ รสนิยม ให้เหมาะสมกับกาลเทศะในปัจจุบัน จนได้กลายมาเป็นชุดไทยพระราชนิยมแปดรูปแบบ และเพราะมีคนที่ชื่นชอบมาก นำไปใช้ แล้วยังแอบอ้างเอาว่าเป็นผู้คิดค้นผลิตขึ้นเอง จึงจะขอใช้ข้อมูลในคลิปนี้เป็นหลักฐานเพื่อยืนยัน เล่าถึงที่มาของชุดไทยอันสวยงามเหล่านี้ ว่ามีต้นเค้ามาจากชุดไทยในอดีตของสุภาพสตรีในหลายรัชกาล ซึ่งที่มาที่ต้องมีชุดไทยพระราชนิยมทั้ง
Mm.
แปด แบบ เนื่องด้วยเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม
Wow.
สมเด็จพระพันปีหลวง ทรงมีกำหนดการที่จะต้องตามเสด็จ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ไปทรงเจริญสัมพันธไมตรีกับประเทศต่างๆในทวีปยุโรปถึง สิบห้า ประเทศ รวมถึงประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งสมเด็จพระพันปีหลวงทรงมีพระราชดำริว่า แม้เราจะมีเอกลักษณ์และวัฒนธรรมในการแต่งกายของเราเองอยู่แล้ว แต่สุภาพสตรีไทยก็ยังไม่มีเครื่องแต่งกายชุดประจำชาติ จึงมีพระราชสวนีให้ผู้ที่เชี่ยวชาญในการออกแบบเครื่องแต่งกาย
Okay.
คิดปรับปรุงเสื้อผ้าสตรีที่เคยแต่งกันมาแต่โบราณกาลให้มีความทันสมัยเหมาะสมกับกาลเทศะมากยิ่งขึ้น เพื่อทรงใช้เป็นชุดไทยประจำชาติ ในระหว่างที่จะเสด็จไปทรงเยือนต่างประเทศในครั้งนั้น ดังปรากฏข้อมูลอยู่ในบทพระราชนิพนธ์เรื่องความทรงจำในการตามเสด็จทางราชการโดยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งตอนหนึ่งได้กล่าวถึงที่มาของการรวบรวมข้อมูล เพื่อดัดแปลงประดิษฐ์ชุดไทยให้เป็นมรดกของแผ่นดิน
Wow.
โดย มีใจความที่น่าสนใจจากพระราชสวนีของพระองค์
Yeah, it's really beautiful.
ดังนี้ ข้าพเจ้าเคยคิดมาแต่ไหนแต่ไรแล้วว่าการไปต่างประเทศย่อมเป็นการสนุกสนานน่าตื่นเต้นยิ่งนัก
Mm.
โดยเฉพาะสำหรับผู้ที่ยังอยู่ในวัยหนุ่มสาวนับตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า เป็นต้นมา เมื่อข้าพเจ้ามีอายุเพียง
Since nineteen fifty-two.
สิบเก้าปี ได้ตามเสด็จพระเจ้าอยู่หัวกลับมาอยู่เมืองไทย
Wow.
พร้อมด้วยลูกสาวคนโต
Okay.
ซึ่งมีอายุยังไม่ถึงขวบครั้งนั้นแล้ว จนมีอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ข้าพเจ้าก็ยังไม่ได้เคยย่างกรายออกไปจากบ้านเกิดเมืองนอนอีกเลย ทั้งนี้ก็เพราะพระเจ้าอยู่หัวตั้งพระทัยไว้อย่างแน่วแน่ว่าจะไม่เสด็จออกนอกประเทศ ถ้าไม่ทรงมีเหตุที่สำคัญพอในฐานะที่ทรงเป็นพระประมุขของชาวไทย สมควรที่จะอยู่ประทับในบ้านเมือง เพื่ออยู่ใกล้ชิดกับราษฎรของท่านให้มากที่สุด
Okay.
ถึงแม้เมื่อเสด็จแปรพระราชฐาน ก็ทรงแปรอยู่ในประเทศเรานี้เอง ทางเหนือบ้าง ทางใต้บ้าง แล้วแต่โอกาสจะอำนวย ไม่ได้เคยทรงคิดที่จะเสด็จไปทรงสกีนอกประเทศตอนหน้าหนาว หรือเสด็จเมืองใกล้เคียง เพื่อทรงเที่ยวเตร่ ซื้อของ หรือเปลี่ยนบรรยากาศอย่างคนอื่นในฐานะเดียวกันนี้เลย ส่วนข้าพเจ้าก็ไม่เคยคิดที่จะไปไหน ถ้าท่านไม่เสด็จ ระหว่างนั้นเองก็ได้ข่าวว่ารัฐบาลกำลังดำเนินการติดต่อกับรัฐบาลอเมริกา
Hmm. Wow.
และรัฐบาลของประเทศต่างๆในยุโรปหลายประเทศ เพื่อ
Ah, it says they're contacting uh, what the American the governments, um, uh, or the yeah American and then governments of the European, many many European countries. Okay.
รัฐบาลอเมริกาและรัฐบาลของประเทศต่างๆในยุโรปหลาย ประเทศเพื่อเตรียมการเสด็จพระราชดำเนินไปเยี่ยมประเทศต่างๆเหล่านั้นทางราชการ
Yeah, so America, Europe. Hmm.
รวมทั้งสิ้น สิบห้า ประเทศด้วยกัน การตามเสด็จอเมริกาและยุโรปเมื่อหน้าร้อนปีพุทธศักราช
fifteen. Okay.
สองพันห้าร้อยสาม นับว่าเป็นการตามเสด็จทางราชการครั้งใหญ่ที่สุดครั้งแรกของข้าพเจ้า รู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างน่าตื่นเต้นไปหมดการตระเตรียมเสื้อผ้า เครื่องแต่งกาย ก็นับว่าเป็นเรื่องสำคัญสำหรับผู้หญิงเรา
Mm.
โดยเฉพาะสำหรับตัวข้าพเจ้าเอง เพราะการที่เสด็จไปตั้ง สิบห้า ประเทศ ก็ต้องเสียเวลาหลายเดือน คือตั้งแต่หน้าร้อน ฤดูใบไม้ร่วง จนถึงหน้าหนาวหิมะตก เสื้อผ้าจึงจำต้องเตรียมไปสำหรับทุกหน้าและทุกโอกาสในขั้นต้นข้าพเจ้าได้เชิญผู้ใหญ่หลายคนที่เคยไปอยู่ต่างประเทศในฐานะเป็นภริยาราชทูตมาสอบถามและปรึกษาเรื่องการแต่งกาย จากการสนทนาครั้งนั้น ข้าพเจ้าก็ได้ทราบว่าผู้ที่ได้รับเชิญไปในงานอุทยานสโมสรของราชสำนักเซนต์เจมส์เขาแต่งกายกันอย่างไร เวลาภริยาราชทูตเข้าพบประมุขของประเทศในงานใหญ่หรูหราแต่ละครั้งแต่งกายกันอย่างไรแต่แล้วผู้ให้การแนะนำของข้าพเจ้าต่างก็ลงความเห็นพ้องกันว่าพวกเขาไปในงานหรูหราเหล่านั้นในฐานะเป็นเพียงภริยาของทูตเท่านั้น
Yeah. Okay.
เช่นเดียวกับภริยาของทูตประเทศอื่นๆ
Wow.
ไม่ได้ดี เด่นไปกว่าภริยา
Yeah, see here, I like I like looking here.
ทูตทั้งหลายแต่อย่างไร
I'm just looking up to see the photos. Wow. It's such classic. He look <laughs> he's such a classic look with those glasses too. Wow. Yeah, that's that's a great black and white photo there.
เดียวกับภริยาของทูตประเทศอื่นๆ ไม่ได้ดีเด่นไปกว่าภริยาทูตทั้งหลายแต่อย่างไร ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท เสด็จไปในตำแหน่งพระบรมราชินีนาถของไทย เป็น First Lady ของเมืองเรา และยังทรงเป็นผู้แทนของหญิงไทยทั้งชาติ
Okay.
เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องใหญ่ คนละเรื่องกับเรื่องของเกล้ากระหม่อมฉันทั้งหลาย ตกลงก็เป็นอันว่าข้าพเจ้าจะต้องเป็นผู้ตัดสินใจเองว่าควรจะแต่งกายอย่างไร จึงจะสมควรและเหมาะแก่โอกาสในที่สุดข้าพเจ้าก็ตกลงใจว่าจะใช้เครื่องแต่งกายทั้งแบบไทยและสากล ซึ่งทั่วโลกนิยมในการตามเสด็จครั้งใหญ่นี้เห็นจะเข้าทีที่สุด ดูจะเหมาะแก่โอกาสและอากาศมากกว่าการแต่งไทยอยู่อย่างเดียว สำหรับเครื่องแต่งกายชุดสากล รัฐบาลก็เสนอมาเป็นการภายในว่าต้องการให้เรียกช่างจากดีออมาช่วยคิดและตัดเสื้อให้หรือไม่ เพราะดีออเป็นร้านใหญ่ของปารีสมีชื่อเสียงไปทั่วโลก พระเจ้าอยู่หัวรับสั่งตอบขอบใจ ในความเอื้อเฟื้อของรัฐบาล ทรงขอร้องไม่ให้เป็นห่วงในเรื่องเล็กน้อยเช่นนี้ จะทรงจัดการเอง ไม่นานต่อจากนั้นมีข่าวว่าช่างออกแบบเสื้อที่มีชื่อเสียงของฝรั่งเศสอีกรายหนึ่ง ซึ่งไม่มีร้านใหญ่โตมีชื่อเสียงเท่าดิออร์กำลังเดินทางไปทั่วโลก
France.
และกำลังแวะมาเที่ยวกรุงเทพอยู่ในเวลานั้น อุไรจึงแนะนำให้ข้าพเจ้าเชิญมาพูดจาดู เผื่อเขาจะได้ช่วยเหลือแนะนำเรื่องการแต่งกายที่จะใช้ในการตามเสด็จ
Okay.
เพราะชุดขนสัตว์ เฟอร์ โอเวอร์โค้ท ถุงมือ และหมวก เป็นสิ่งที่สุดความสามารถของช่างตัดเสื้อไทยในเวลานั้น อุไรมีความเห็นว่าช่างออกแบบเสื้อชาวฝรั่งเศสผู้นั้น เป็นผู้ที่ออกแบบเสื้อที่เรียบ แต่เก๋มาแต่ไหนแต่ไร ดีที่เขาอยู่ในกรุงเทพแล้วไม่ต้องเสียเวลาเรียกมาจากปารีส
Huh.
จึงเป็นอันว่าข้าพเจ้าได้นายปีแอร์บาลาแมง
Oh, wow.
มาเป็นช่างตัดและออกแบบเสื้อผ้าสากล
Okay, this one here, yeah, I really like this. This is beautiful. And here, okay. Wow. Yeah. Yeah. Uh, I said it already, I love seeing the older the older photos of people from the past. Yeah. Um, it's big. It's big for the history, like I just said before. Yeah, I, li- I like seeing that.
เป็นอันว่าข้าพเจ้าได้นายปีแอร์บาลาแมง มาเป็นช่างตัดและออกแบบเสื้อผ้าสากล
Hmm.
ที่
To see how their design of their costumes, that's when you compare to how it is now, like these years later. But they keep that similar design style, but then it just becomes more modern. So yeah, it's good to compare.
อันว่าข้าพเจ้าได้นายปีแอร์ บาลาแมง
Let's see how it changed.
มาเป็นช่างตัดและออกแบบเสื้อผ้าสากลที่ใช้ในเวลาตามเสด็จไปต่างประเทศทางราชการครั้งนั้นและครั้งต่อๆไป
All right.
และมาถึงส่วนสำคัญเรื่องที่มาของแปดชุดไทยพระราชนิยม ซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้มีพระราชดำริปรากฏอยู่ในบทพระราชนิพนธ์นี้โดยมีใจความตอนหนึ่งว่าแต่ไหนแต่ไรมาคนไทยเรามักชอบแต่งกายกันตามสบายให้เหมาะแก่ความสะดวกความประหยัดและอากาศของเมืองเราเท่านั้นฉะนั้นเครื่องแบบประจำชาติของเราจึงเปลี่ยนไปเรื่อยๆไม่มีประจำอยู่เป็นแบบฉบับอย่างของเพื่อนบ้านใกล้เคียงจนเป็นที่รู้จักแพร่หลายกันทั่วโลกเช่นสารีของชาวอินเดียเครื่องแต่งกายของชาวจีนและกิโมโนของชาวญี่ปุ่นเป็นต้นบรรดาผู้หลักผู้ใหญ่ที่ใกล้ชิดต่างก็แนะนำให้ข้าพเจ้านุ่งผ้าสิ้นอย่างไทยๆนี่แหละไปทุกหนทุกแห่งข้าพเจ้าก็ยังไม่กล้าตกลงใจที่จะกระทำตามเพราะมีปัญหาขัดข้องเรื่องเสื้อที่จะสวมกับผ้าสิ้น
Mm. Wow.
ด้วยเรายัง ไม่มีเสื้อ
Again, it's beautiful. Look.
ที่จะใช้เป็นแบบฉบับเมื่อสมัยสมเด็จพระพันปี หลวง
Oh wow.
ท่านทรงโจง กระเ
See, I like the when it's zoomed in, it's because then you see the little, like the more details. You see the more details, like what she's wearing there. Okay, wow. Yeah, outside of just the clothing, the costume itself, but the additional, uh, the additional things. Wow.
I like, <laughs> yeah, yeah, I like that.
เบนอย่างไทยๆเราครั้งกระโน้น ฉลองพระองค์เป็นคอเปิด แขนหมูแฮม แบบพระราชินีอเล็กซานดรา
Wow.
อันเป็นแบบที่นิยมกันมากของชาวยุโรปในสมัยนั้น ซึ่งข้าพเจ้าจะนำไปใช้ในครั้งนี้หาได้ไม่ เมื่อตอนตามเสด็จสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงไปสิงคโปร์
Okay.
สมเด็จพระพันปีหลวงก็ทรงชุดฝรั่ง
Yeah, wow. Look how old these photos look. Again, back on that. No matter where they're from, like, oh, it just makes you imagine uh, of another time and how life, how life would be back then. No matter, no matter which country you're living in. Uh, so Singapore's Queen Mother wears a Western outfit. Okay. But wow, these photos, <laughs> they're so classic.
อย่างเต็มที่ ต่อมาข้าพเจ้าได้ให้ช่วยกันค้นหาพระรูปของพระมเหสีในรัชกาลก่อนๆ
Wow. I love this as well.
ที่มีอยู่ในวังหลวงและของเจ้านายองค์อื่นๆมาดู สมเด็จพระพันวษาอัยกาเจ้า
Yeah.
ทรงพระภูษาเยรบับจีบ สายรัดพระองค์ทองหัวก็เป็นทองฝังเพชร
Okay.
ทรงฉลองพระองค์พระกรยาว มองผัดผาด เห็นคอฉลองพระองค์ตั้งสูง คล้ายเสื้อราชปะแตนของผู้ชายในสมัยนั้น ทรงสะพักเป็นสบายปักทับฉลองพระองค์
Mm.
ครั้นดูให้เก่าไปกว่า
Wow.
สมัยรัชกาลที่ห้า
It looks very young.
ตอนต้นและตอนกลางแผ่นดิน ไปจนถึงสมัยสมเด็จพระเทพในรัชกาลที่สี่ก็เห็นว่า
Mm.
ท่านทรงพระภูษาจีบผ้าเขียนทอง หรือไม่ก็ทรงผ้าเยรบับ อย่างผ้าทรงของสมเด็จพระพันวษา ทรงสายรัดพระองค์ทอง หัวฝังเพชรเช่นเดียวกัน ทรงสะพักปักทับแพรจีบ ไม่ได้ทรงฉลองพระองค์ ครั้นดูให้ใหม่กว่าสมัยรัชกาลที่สี่และที่ห้า มาถึงรัชกาลที่หกแบบพระวรกัญญาก็คือทรงผ้าสิ้นป้าย
Hmm.
ส่วนฉลองพระองค์ตามแบบฝรั่ง สมัยหลังสงครามโลกครั้งแรก
Okay.
ซึ่งถ้าจะนำมาใช้ในสมัยนี้ ก็ดูไม่เหมาะ ดีไม่ดีหนังสือ
For whatever reason, this part is not picking up with the subtitles, but <laughs> I'm just looking.
พิมพ์ต่างประเทศก็จะวิจารณ์กันยุ่งใหญ่ว่าเสื้อประจำชาติไทยที่พระราชินีทรงนี้แบบไหนกันแน่
There, yes. Wow.
หนอ
I like looking at the photos anyway.
ฝรั่งก็ไม่ใช่ไทยก็ไม่เชิง ซึ่งโดยสาเหตุดังกล่าวมานี้จึงได้กำเนิดก่อเกิดมาเป็นมรดกของชาติไทยแปดชุดไทยพระราชนิยม
Wow.
ซึ่งสมเด็จพระพันปีหลวงได้มีพระราชสวนีว่าสำหรับเครื่องแต่งกายชุดไทย ซึ่งข้าพเจ้ากล่าวไว้ว่าจะใช้เป็นแบบฉบับในการตามเสด็จครั้งนั้น ข้าพเจ้าได้ขอให้หม่อมหลวงมณีรัตน์บุญนาคไปพบกับอาจารย์ผู้ใหญ่ที่มีความรู้ทางประวัติศาสตร์ไทย ให้ช่วยกันค้นคว้าเครื่องแต่งกายแบบไทยสมัยต่างๆมาดูกันแล้วให้อุไรลืออำรุง ซึ่งเป็นช่างตัดเสื้อที่ตัดให้ข้าพเจ้ามานานปี
Wow.
ช่วยเลือกแบบต่างๆที่ได้มาครั้งนั้น มาผสมประเสกัน จนเกิดมีแบบเสื้อชุดไทยขึ้นหลายชุด แต่ละชุดเหมาะแก่ในโอกาสและสถานที่ โดยเฉพาะผ้าซิ่นและเสื้อแขนกระบอก ทำด้วยผ้าไหมของเราเอง เป็นที่นิยมชมชอบของชาวต่างประเทศ เพราะเป็นแบบที่เรียบๆ ไม่ล้าสมัยง่ายๆ เดี๋ยวนี้ผู้หญิงไทยก็นิยมใช้แบบเหล่านี้มากขึ้นทุกที จนกระทั่งเป็นที่รู้จักแพร่หลายไปในต่างประเทศ ในที่สุดก็กลายมาเป็นเครื่องแต่งกายประจำชาติไทยไปแล้ว ซึ่งรายละเอียดชุดไทยพระราชนิยมทั้ง แปด แบบ มีดังนี้ หนึ่ง ชุดไทยเรือนต้น ซึ่งชุดไทยเรือนต้น เหมาะสำหรับการใช้แบบลำลอง ไม่เป็นพิธี และต้องการความสบาย เช่นไปงานกฐินต้น
Hmm.
ไปเที่ยวเรือ ลักษณะเป็นซิ่นป้าย ใส่กับเสื้อคอกลม แขนสามส่วน ปลายแขนหลวมเล็กน้อย สอง ชุดไทยจิตรลดา ชุดไทยจิตรลดา เป็นชุดไทยพิธีตอนกลางวัน
Okay, two dresses.
ผ้าซิ่นป้าย เป็นผ้าไหมยกดอก มีเชิง หรือยกดอกทั้งตัว เสื้อแขนยาว ผ่าอก คอกลม มีขอบคอเสื้อตั้ง สาม ชุดไทยอมรินทร์ ชุดไทยอมรินทร์ใช้เป็นชุดพิธีตอนค่ำ
Okay.
ผ้าซิ่นยกทองทั้งตัว เสื้อแขนยาวคอตั้ง เช่นเดียวกับชุดไทยจิตรลดา สี่ ชุดไทยบรมพิมาน
Hmm.
ชุดไทยบรมพิมาน เป็นชุดไทยในงานพิธีตอนค่ำ
Okay.
ใช้เข็มขัดและเครื่องประดับ ผ้าซิ่นยกทองทั้งตัว
They're all very nice.
จีบหน้านาง เสื้อคอกลม ขอบตั้งเล็กน้อย
Okay.
แขนยาว
Like for this one here, I like I like that part. I like that part there. Oh. And this, yeah, this pattern. That pattern is really nice too. <laughs> I'm not even an expert on costumes, maybe that's not surprising. Uh, but yeah, the, the Thailand design of the costumes is just, yeah, I find it's really, really beautiful, as I said, without being an expert of like dresses and that type of thing. Uh, <laughs> yeah, you might not expect me to be, but yeah, um, it's really intrigued me. It started to really intrigue me.
าว ผ่าหลัง
Uh, it looks so classic.
สำหรับใช้ในงานพระราชพิธีเต็มยศ และประดับด้วยเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ห้าชุดไทย
Hmm.
จักรี ชุดไทยจักรี
Oh, wow. Yeah, see?
เป็นชุดที่ใช้ผ้าซิ่นแบบเดียวกับชุดไทยบรมพิมาน แต่เสื้อเป็นสบายเฉียง ใช้ในโอกาสงานพิธีกลางคืน หก ชุดไทยดุสิต
Mm.
ชุดไทยดุสิต ใช้ในงานพิธี เต็มยศในเวลา
See, it's like they've got one for each type. These, these two and maybe even three are similar, but then these, they're all, see, they're different styles of, yeah, how much they show, I suppose, of this part. Okay, that's good.
กลางคืน
<laughs>
ผ้าซิ่นเช่นเดียวกับชุดไทยจักรี
Yeah.
และชุดไทยบรมพิมาน เสื้อคอกลมกว้าง คล้ายคอกระเช้า
Hmm.
แต่ไม่มีจีบรูด ไม่มีแขน ปักด้วยดิ้นเงินและดิ้นทอง ประดับด้วยเครื่องราชอิสริยาภรณ์ และสายสะพาย
Hmm.
เจ็ด ชุดไทยศิวาลัย ชุดไทยศิวาลัย
Okay.
เป็นชุดไทยที่ใช้ได้ทั้งในเวลากลางวันและเวลากลางคืน ในงานพิธีเต็มยศ เป็นแบบเดียวกันกับชุดไทยบรมพิมาน แต่มีผ้าสบายห่มทับด้วย และ แปด ชุดไทยจักรพรรดิ
Oh.
ชุดไทยจักรพรรดิใช้ในงานพิธีเต็มยศตอนกลางคืน ใช้ผ้าซิ่นเช่นเดียวกับชุดไทยจักรี ใช้สบายเฉียงเช่นเดียวกัน แต่เป็นสบายจีบชั้นใน และห่มสบายปักทับเห็นรอยจีบเพียงเล็กน้อย สังเกตชื่อชุดไทยต่างๆเหล่านี้ล้วนเป็นชื่อของพระที่นั่งหรือพระตำหนักที่มี
Hmm.
ความสอดคล้องกัน
These are all names of the throne or Buddha.
กับโอกาสและความเหมาะสมในการใช้
But palaces.
และสุดท้ายนี้สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยทรงตระหนักดีว่าเมืองไทยเรานี้มีศิลปวัฒนธรรมอันดีงามมาตั้งแต่สมัยของบรรพบุรุษหากลูกหลานไทยสนใจแต่อารยธรรมของสมัยใหม่หรือวัฒนธรรมของชาติอื่นมิช้าอดีตของไทยที่เคยรุ่งเรืองไม่แพ้ชาติใดๆก็จะถูกลบเลือนหายไปจึงได้หยิบยกเอาความเป็นไทยอันงดงามมาเชิดชูให้ปรากฏเพื่อเตือนตาเตือนใจให้ชาวไทยได้รำลึกอยู่เสมอว่าคนไทยเรานี้ก็มีฝีมือ
Okay, yeah, Buddha palaces. Hmm. Hmm.
ควรค่าแก่ความภาคภูมิใจ
Phew.
และใน
It says Thai people have the skills to kill for the sake of our pride. And I get that from these from these videos, the pride of for your country and things you do and create your original things like your original dresses, costumes. You have pride in that. If other people from different videos are reacted to, other countries are trying to claim it and wear it and not giving the respect of it being from Thailand. Yeah, it's you you make an issue, you make an issue about that, of them not telling the truth and not respecting your culture. Hmm.
ปัจจุบันนี้ชุดไทยพระราชนิยมทั้งแปดแบบก็ถือว่าเป็นชุดไทยประจำ ชาติได้รับความนิยมในหมู่สตรีชาวไทยและชาวต่างประเทศเป็นอันมากเป็นการเผยแพร่ชื่อเสียงความงดงามของศิลปะไปยังนานาประเทศนับว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณแก่บรรดาสตรีชาวไทยและชาวไทยทั้งปวงที่ได้รับพระราชทานแนวพระราชนิยมเป็นแบบแผนในการแต่งกายประจำชาติซึ่งเป็นการส่งเสริมเชิดชูศิลปะวัฒนธรรมไทยให้ปรากฏต่อสายตาชาวโลกสืบต่อไปอีกยาวนาน
So you got eight royal costumes. Okay. Yeah. Yeah, the style, the pattern, I love it.
หากมีข้อมูลใดๆที่ตกหล่นหรือเพื่อนๆอยากแบ่งปันความรู้เพิ่มเติมให้โลกใบนี้น่าอยู่มากยิ่งขึ้นเขียนลงในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับหรือถ้ามีเรื่องไหนที่เพื่อนๆ
It's beautiful. Mm. Yeah.
สงสัยอยากรู้แจ้งเข้ามาครับเราจะไปค้นหามาให้คณะเล่าให้ฟัง
I like that. Wow. Wow.
ขอบคุณทุกการกดไลค์กด
And again, even just these, these photos, like I've said throughout this video here, these older photos, it's, yeah, even the hairstyles, you can tell it's a bit, it's a bit older, but yeah, it makes you think about these people and the lifetime, the generation, the generation they were living in and how their lives were. Uh, yeah, beautiful.
กระดิ่งกดติดตามการส่งต่อคลิปเหล่านี้เพื่อช่วยเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปและเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาพบกันใหม่คลิปหน้าช่อง
Wow.
kana lab ขอบคุณครับเพราะทุกเรื่องราวล้วนมีคุณค่า
Okay. Yeah, I, I really like these.
นึกถึงประวัติศาสตร์นึกถึงคณะ
Okay. We'll go back.
เราทำคลิปต่อๆไป
We'll leave it on that.
และเหมือน
We'll leave it on that one there. So yeah, as I said, I've been enjoying these. I think these ones about the costumes, uh, they seem like for, uh, there's a lot of interest because uh, I've done a few of these videos so far. Uh, but if there are any other videos from Thailand you would like me to react to and watch and learn about, let me know. Don't be afraid to leave the links of the videos in the comment section. Uh, they may get uh, like seen as spam, but they still go in the hidden comment section uh, on YouTube for me, so I can still see them. And it's almost easier when that happens, as I don't have to go through all the comments. They're in one section. <laughs> uh, but anyway, yeah, don't be afraid to leave co- uh, links of YouTube videos that you want me to react to um, and you want me to watch and learn about. But uh, yeah, I, I love these type of videos, and uh, especially uh, that I can tell a lot of you from Thailand like watching me learning about this. Uh, yeah, it makes me excited to do these videos. So I'll leave it there. Uh, again, hopefully you enjoyed seeing my reaction and learning about it. And let me let me know what else I need to know. Uh, again, it's better, it's easier through the videos, but also I can still translate your comments uh, when you type uh, in Thailand uh, in your language. So yeah, I can still, I love to read them, and because I learn, <laughs> I love to learn. Anyway, uh, subscribe for more Thailand reactions, and I'll see you in another video.